ห้ามทับ ห้ามทับลูกห้ามทับ ห้ามทับ มาเจอลูกหมา5ตัว กินนมแม่หมาเบบี้เกิร์ลค่ะ เป็นวันที่3แล้วนะ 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 จุดสีขาวอยู่ไหน จะไหน จะไหนไหนนี้จะไหนไหนนี้ ให้หนูน้อยทูบู ให้ หนูน้อยทูบู เป็นวันที่3แล้ว จิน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  อยู่ไหนอยู่ปะคะ วันที่3วันที่3ให้วันที่3ให้วันที่3เด้อ ให้วันที่3ตัวผู้ นี่เป็นวันที่3แล้ว น่ารักจังเลย อันนี้นี่ อันจะว่าน่าจะ นิ่งอันนี้เฮ้ยทำไม ลูก ลูกครับลูกอ๋อ อันจะพ่อ ลูก ไม่รู้นี่ เจะพูดจัง อันจะจืดอันจะเมียจะไหน วันที่สาม วันที่สามค่ะ อะไร ทำไมอ่ะ อันจะไม่น่ารักทำไม ค่อยๆมาให้ แม่หมาเบบี้เกอร์ ทำไมอีกแล้วทำไมอ่ะ โอ้ยจับตัวโตเร็วจัง จริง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  จริงปูปู ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้เป็นวันที่สามค่ะ เดี๋ยวผู้ เอ๊ะเบบี้เกอร์ เบบี้เกอร์ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน ไอ้เบบี้เกอร์ เบบี้เกอร์ลูกสาวมามา ลูกสาวมามา น่ารักจังเลยโอ้ตัวอ้วนจังเลยครับ ตัวอ้วนจังเลยค่ะ เออ ตัวอ้วนจังเลย แค่นี้นะ แค่นี้นะ เดี๋ยวติดตามดูลูกหมาต่อไปนะคะ นี่ กินนม ให้หมา ไม่อ้วนนี่ <laughs> มีท่าใหม่ มีท่าใหม่กินนม ให้หมา เกลือ เบบี้เกิร์ล แมวโอ้ เสียงอะไรเอ่ยคะ เสียงอะไรเอ่ยคะเบบี้เกิร์ล เบบี้เกิร์ล อย่ามาตกใจลูกอย่ามาตกใจ อย่ามาตกใจ อย่ามาตกใจ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาโอ้ย ทับลูกอีกแล้วทับลูกอีกแล้วโอ้ย ลุกขึ้น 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 มาให้ ห้ามทับลูกไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอา ห้ามทับลูก โอ้ย ไม่เอาไม่เอา baby girl ควรลูกตาย ขอโทษนะคะ ขอสบาย เนาะ ตาย ลูกตัวน้อยโอ้ย นี่ เขาขอแม่หมาค่ะ มา อืม อืม